มาครับทุกคนวันนี้ลุงตู่ครับจะพาเพื่อนๆนะครับนะ ไปดูวิธีการเผาเบ้าขนมครกใหม่แบบนี้ครับนะ แบบนี้เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยยังเป็นเนื้อเหล็กอยู่ไหมอย่างนี้ไหมครับ อย่างเงี้ยยังไปใช้งานไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้ครับลุงตู่ครับจะพาไปดูวิธีการเผาเบ้าขนมครกด้วยมะพร้าวนะครับนะ นี่ดูครับนะ มาดูครับว่าขั้นตอนครับมีอะไรบ้างครับดูกัน ขั้นตอนแรกนะครับนะ ก่อนที่จะไปเผาครับก็คือเราต้องเอามาล้างน้ำก่อนครับนะ ล้างน้ำกับน้ำยาสไลด์แบบนี้ครับนะ แล้วก็ ฝอยขัดหม้อแบบนี้ครับนะ มาดูวิธีล้างกัน วิธีล้างครับแบบนี้ครับง่ายๆครับนะ ต้องล้างก่อนนะครับนะ ก่อนที่จะไปเผานะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำยาสารเคมีครับเคลือบเอาไว้นะครับนะ เคลือบไว้ที่เบ้าเนี่ย ถ้าไปเผาเลยเนี่ยบางครั้งอาจมีกลิ่นเหม็นนะครับ ล้างก่อนนะ แบบนี้ นี่นะอย่างนี้นะ แล้วก็ขัดครับ อย่างนี้นะ ขัดอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็ขัดในหลุมแบบนี้ แบบนี้ ทุกหลุมนะครับนะ ขัดทุกหลุมเลย ขัดไปประมาณสัก 2-3 น้ำนะครับนะ อย่างนี้นะครับนะ นี่ครับ ขัดไปเรื่อยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกัน มาครับ เรามาถึงขั้นตอนต่อมาครับก็คือ หลังจากที่ล้างเสร็จนะครับนะ เมื่อล้างเสร็จครับ เราก็เอาเบ้าแล้วนะครับนะ วางลงไปครับ วางไว้ที่เตานะ เสร็จแล้วครับ ก็ให้ใช้นี่ดู มะพร้าวขูดขาวแบบนี้เห็นไหมครับ แบบนี้เห็นไหม เอาแบบที่ไม่ต้องคั้นน้ำกะทินะครับนะ มะพร้าวครึ่งโลต่อเบ้าหนึ่งใบนะครับนะ แบบนี้ครับ พอได้มาแล้วครับ เราก็ ใส่ลงไปเต็มแบบนี้นะ ให้เต็มเลยนะ ให้เต็มพูนๆนี้ไปเลยนะ ให้เต็มทุกหลุมแบบนี้ แบบนี้นะครับนะ นี่นะนี่คือครึ่งโลนะใส่หมดไปเลยนะ แล้วก็ เขี่ยไปให้เต็มๆแบบนี้ทุกหลุม ให้มิดอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลย แบบนี้เลยนะ พอ เสร็จแล้วนะ เราก็ เปิดไฟอ่อนๆ เปิดไฟอ่อนนะ ถ้าหัวไม่ขีด และก็เผาไปเรื่อยๆจนกว่ามะพร้าวในนี้จะดำเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกัน มาครับ มาถึงขั้นตอนต่อมานะดูครับ เห็นไหมหลังจากที่เราเผา ไปได้สักพักหนึ่งแล้วเห็นไหมครับมะพร้าวเห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มดำเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยพอมันเริ่มดำแบบนี้เห็นไหมพอมันดำแบบนี้ปุ๊บให้เราใช้ช้อนแบบนี้ครับช้อนเล็กแบบนี้นะ แคะพลิกกลับแบบนี้ พลิกกลับแบบนี้ให้หมดเลยนะพลิกกลับให้หมดเลยแบบนี้เลย เห็นไหมนี่กลับให้หมดนะ แบบนี้นะพลิกกลับหมดเลยนะทุกกลุ่มนะ พอพลิกกลับเสร็จแล้วนะ เราก็เผาต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามะพร้าวนี้จะดำจนหมดและคอยพลิกกลับไปเรื่อยๆด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป ตอนนี้เบ้าขนมครกเรานะครับนะที่เผาด้วยมะพร้าวก็เผาเสร็จสิ้นแล้วครับดูเห็นไหมครับดำ จนเป็นแบบนี้เลยครับแบบนี้แสดงว่าเผาเสร็จแล้วแบบนี้ก็โอเคนะครับนะที่เราก็ ปิดไฟนะครับนะปิดไฟและก็ปล่อยทิ้งเอาไว้เย็นก่อน พอเย็นแล้วปุ๊บเอาอันนี้ไปเททิ้งครับไปเททิ้งเสร็จแล้วปุ๊บเอาไปล้างน้ำให้เสร็จเรียบร้อยครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกัน ตอนนี้นะครับเบ้าขนมครกเราที่เราเผาด้วยมะพร้าวขูดขาวครับนะเผาจนเสร็จสิ้นแล้วเผาจนดำหมดแล้วแบบนี้เห็นไหมครับและปล่อยทิ้งเอาไว้ให้เย็นแล้วเห็นไหมเย็นแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะเอามะพร้าวเนี่ยไปเททิ้งและก็ไปล้างทำความสะอาดกันนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างกัน ทีนี้ครับพอเราเอามะพร้าวที่ไม่ไหม้หมดไปเททิ้งแล้วนะทีนี้เราก็ต้องมาล้างน้ำครับนะวิธีล้างน้ำก็คือแบบนี้ครับให้ใช้เห็นไหมครับปล่อยหม้อแบบนี้นะแล้วก็น้ำเปล่าธรรมดาพอทำไมต้องล้างครับเพราะอะไรก็ดูเห็นไหมใกล้เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีคราบไม่ไหม้เนี่ยมะพร้าวเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมตกค้างอยู่เห็นไหมครับแบบนี้ไหมอย่างเงี้ยต้องเอาไปล้างก่อนขัดก่อนเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตามปีเลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหม ดูนะวิธีล้างก็คือแบบนี้เอาน้ำลงไปอย่างนี้ครับนะอย่างนี้เลย อย่างนี้นะแล้วก็ขัดอย่างนี้ น้ำธรรมดาพอนะไม่ต้องสไลด์ไม่ต้องอะไรนะน้ำธรรมดาพอ ขัดให้เสร็จแบบนี้เลย แล้วก็ขัดในหลุมด้วยนะทุกหลุมเลยอย่างนี้ อย่างนี้นะ ล้างประมาณสักน้ำสองน้ำพอแล้วล่ะ อย่างนี้นะ ขัดอย่างนี้ไปเรื่อย เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะ ทีนี้ล้างเสร็จแล้วครับนะพอล้างเสร็จแล้วปุ๊บให้เราเช็ดให้แห้ง จะใช้ทิชชู่หรือว่าผ้าก็ได้นะเช็ดให้แห้งทันทีนะเช็ดให้แห้งทันทีเลยแบบนี้ อย่าปล่อยแห้งเองนะปล่อยแห้งเองไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวสนิมขึ้นนะรีบเช็ดให้แห้งทันทีเลย พอเช็ดแห้งเสร็จแล้วปั๊บก็ให้เรานะใช้น้ำมันพืช ทาทันทีนะ ทาไว้ก่อนนะก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนอื่นกันนะเพราะอะไรที่ต้อง ทาเนี่ยเพราะว่าบ้อนพกเนี่ยเพิ่งเผาใหม่ๆเนี่ยยังไม่ใช้งานถ้าล้างเสร็จปุ๊บแล้วปล่อยแห้งเองหรือเช็ดแล้วปล่อยไว้เนี่ยไม่ทาน้ำมันเนี่ยสนิมมันจะขึ้นเพราะฉะนั้นคือล้างเสร็จเช็ดให้แห้งและทาน้ำพืชไว้ก่อน แบบนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนสุดท้าย ทีนี้ครับเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับนะสำหรับการเผาเบ้าขนมครกใหม่ครับนะถ้าเพื่อนๆได้ดูตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงตอนนี้นะครับนะก็คือขั้นตอนสุดท้ายครับคือขั้นตอนหยอดแป้งล้างหน้าเบ้าครับนะหลังจากที่เราเผาทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วครับจะต้องเอามาหยอดแป้งล้างหน้าเบ้าก่อนครับนะสำคัญมากๆครับการหยอดแป้งหน้าเบ้าเนี่ยคือการหยอด แป้งข้าวเจ้า100 กรัมกับน้ำเปล่า300 กรัมนะน้ำผสมไม่เข้ากันครับหยอดเพื่อให้แป้งนี้นะครับนะดูดคราบไหม้คราบเหลืองสารเคมีที่ตกค้างอยู่เนี่ยออกมาก่อนครับนะก่อนที่เราจะเริ่มเอาไปใช้งานจริงก่อนที่เราจะเริ่มเอาไปหยอดแป้งจริงครับนะหยอดแค่ครั้งเดียวครับในกรณีคือเบ้าใหม่ที่เผาเสร็จครับนะหยอดแค่ครั้งเดียวครับไม่ต้องหยอดทุกครั้งที่หยอดแป้งครับหยอดล้างหน้าเบ้าแค่ครั้งเดียวพอวิธีครับง่ายๆครับก็คือหลังจากที่เรา ความร้อนเช็คความร้อนได้ที่แล้วเห็นไหมครับนะนี่เห็นไหมนี่นะครับนะเช็คความร้อนได้ที่แล้วเราก็หยอดแป้งครับ นี่ครับนะแป้งข้าวเจ้า100กรัมน้ำเปล่า300กรัมเนี่ยต่อเบ้า1ใบนะครับถ้าหากว่าเพื่อนมี2ใบ3ใบก็บวกเพิ่มขึ้นไปครับนะบวกน้ำบวกแป้งเพิ่มไปนะครับ นี่นะครับเทอย่างนี้ครับนะแล้วก็ ยกออกมานอกครับแล้วเขย่าให้ทั่วๆนะเขย่าทั่วเบ้าเลยอย่างนี้นะ เสร็จแล้ววางไว้ครับไม่ต้องปิดฝาและก็ปล่อยให้แป้งแห้งครับปล่อยให้แป้งสุกพอแป้งแห้งแป้งสุกแล้วปุ๊บเราก็เอาแป้งนี้ออกครับไปทิ้งได้เลยนะเสร็จแล้วก็เอาเบ้านี้ไปใช้งานจริงไปหยอดแป้งจริงเลยครับมันนะครับนะทั้งหมดนี้ครับคือขั้นตอนของการเตรียมเบ้าใหม่การเผาเบ้าใหม่ก่อนที่เราจะเริ่มเอาไปใช้งานจริงก่อนที่จะเริ่มไปหยอดแป้งจริงนะครับ